สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว หนุ่ยคดีเด็ดป่วยหนัก ร่างกายซูบผอม อัปเดตอาการหลังเข้ารับการผ่าตัด หนุ่ยคดีเด็ดป่วยหนัก อัปเดตอาการหลังเข้ารับการผ่าตัดมะเร็งต่อมลูกหมาก เผยอาการหลังผ่าตัดเรียบร้อยแล้ว อาการปลอดภัยดี ทำเอาหลายคนอดเป็นห่วงไม่ได้ สำหรับอดีตนักแสดง หนุ่ยคดีเด็ด หรืออัครพงษ์วงศ์อินทลักษ์ ที่เจ้าตัวนั้นป่วยหนักและอาการทรุด ต้องเข้ารับการผ่าตัดมะเร็งต่อมลูกหมาก และพักรักษาตัวจนร่างกายซูบผอมอย่างหนัก โดยหนุ่ยคดีเด็ดได้อัปเดตอาการผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า เนื่องจากตอนนี้หนุ่ยคดีเด็ดอาการทรุดหนัก รอการผ่าตัดมะเร็งต่อมลูกหมาก ซึ่งมีค่าใช้จ่ายพอสมควร หากเพื่อนพ้องน้องพี่ท่านใดมีความเมตตา อยากช่วยเหลือค่าใช้จ่ายเพื่อรักษาตัว โดยโอนผ่านบัญชีธนาคารออมสิน สาขาโชคชัยสี่ นายอัครพลวงศ์อินทรักษ์ กราบขอบพระคุณเพื่อนพ้องน้องพี่ล่วงหน้าไว้ด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังได้โพสต์อัปเดตอาการหลังผ่าตัดด้วยว่า ขอบคุณคิมและชายน้อยคดีเด็ดที่เดินทางมาเยี่ยมถึงบ้าน เพื่อเป็นกำลังใจในการผ่าตัดมะเร็งต่อมลูกหมาก ใจเขาได้จริงๆ และก็ขอขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่ ที่เมตตาช่วยค่าเดินทางเข้ารับการรักษา เข้ารับการผ่าตัด ตอนนี้ผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว อาการปลอดภัยดี รักทุกคน ยังไงทางทีมงาน TRNTV ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่หนุ่ยหายป่วยไวๆนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ข่าวสด อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ